ซ้ำ ก็ขอโอกาสสวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมที่น่ารักกันด้วยครับวันนี้อยู่ผม San Gamer Channel ผมจะมาทำคลิปแบบ Phlia Piece กันนะครับทุกคน แล้ววันนี้ผมจะ อะไรวะก็บอกไปแล้วนี่ว่าเราจะบอกสิ ตอนนี้อยู่กับม่อนนะครับ พูดหน่อยดิ
อยู่กับผมนะครับ แล้วก็ซานนะครับ
วันนี้ผมจะมาแบบ รีวิวของหน่อยแล้วกัน ที่แบบ ราคาโคตรแพงเลย10 ล้าน ม่อนเดี๋ยวเองไปรีวิวเอาอาวุธได้ปะอาวุธอื่น เดี๋ยวเราซื้อให้เคปะตอนนี้ยังใช้อะไรอยู่ เซเวอร์ ไปเกาะแรก ไปครับ ไปครับโอเคครับก็ได้ละ วิว เป็นแมปที่คนไทยสร้างกันนะครับ
ทำไมคนนั่งมันลอยอย่างนี้เหรอเออ
เพื่อทุกคนเห็นเลข2ของผมไหมครับมันชื่อว่าอะไรครับ เคียวยะ เคียวยะที่มันอยู่ในบัดดี้ไฟหรือเปล่า
ชื่อเคียวโคครับมันชื่อขนมเคียวโคนะครับ
เคียวยะที่มันอยู่ในบัดดี้ไฟหรือเปล่าครับ เคียวยะที่คนใช้ดราก้อนอาย แล้วก็สวายแล้วก็ดราก้อนได เอาคนละเคียว จริงมันอ่านว่าเคียวยะ KAOYA เดี๋ยวไป มันเองจะ มา รีวิวอาวุธนี้อ่ะ เซเบอร์มี2 skill Z มันถือเซเบอร์ดิเอ้ยเดี๋ยวตีทำอะไรก่อนตีทำ ไม่คิดเลยนะแล้วไม่มีผลแสงด้วย เองซื้อ triple คาตานะแล้วก็กลับบ้านมามันไปซื้อ triple คาตานะแล้วก็กลับบ้านไง เฮ้ยอย่าเพิ่งไปรอด้วย
ซุปเปอร์คาตาเนะ
ออกไป
นี่ไงน้ำโคโคล่า
ตา ในนามของโคโคล่า ทุกคนต้องกินโคล่า ไปแล้วจ้า ขโมยเรือแล้วก็หนีให้เขาตกน้ำไป มันยังอยู่ตรงนั้นไว้เดี๋ยวเราขับเรือไป ที่เต็ม กำลังขับเรือไป เป็นแบบที่คนที่ชื่อว่า VS Gamer เป็นคนสร้างนะครับ
ทุกคนดูดีๆนะครับมันเหมือนตัวอะไรครับมันเหมือนโปเกมอนตำนานสายฟ้าในภาคอะไรไม่รู้ครับจำไม่ได้
อุ้ย โอ้โห
เหมือนโปเกมอนตำนานสายฟ้าเลยครับ
ว่ารอด้วย
อืมเออ
เออ ตกน้ำตาย ม่อนเองซื้อไอ้ triple คาตานะแล้วก็กลับบ้านมาเลย กับเซเวอร์เองจะใช้อันไหน triple คาตานะหรือเซเวอร์
เออ ไม่รู้สิ
แล้วม่อนเองระวังตายนะม่อนให้เองขี่เรือเราอยู่อะเองระวังตายนะ
เออเออเรียบร้อย
เออให้เราบอกแล้ว เองใช้อะไรอยู่ตรงนี้
โอ้
ตอนนี้นะอ่ะ เกือบตายไหนไหนลองตีธรรมดาให้ดูหน่อยตีธรรมดา ก็แบบตีซ้ายขวาซ้ายขวารัวๆนะ skill Z skill Z Z Z ไม่ใช่ X skill Z มันก็จะแบบเหมือนกับเป็นรูประเบิดอะแบบระเบิดออกมาเป็นวงกลมอะแล้ว skill X skill X X ตัว X อะ ก็จะแบบเหมือนสามดาบอะ เดี๋ยวผมหาไป ว่อนเดี๋ยวเราซื้อสามดาบให้ กับเซเวอร์ให้
ไม่มันให้ไม่ได้
ได้ ขึ้นมา
ไม่ได้
มันขึ้นมา
เกลือ
เดี๋ยวว่า
เกลือค่ะ เออไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วราชาโป เออ เออ
ไอ้มันไปหรอ
เออ
เอามันจะไหน
เออ เออ
มันจริงๆแล้วเกาะแล้ว
บินไปแล้ว
เอาใช้มันแซงอยู่
ใช่ถึงแล้ว
จริงๆมันแซง
ไม่เราเก็บโป เออ
เออว่ะ
เราใช้ผลกงอยู่แต่เราเก็บโป้มา
เราใช้ผลที่เป็นผลน้ำแข็งแต่ว่าเดินบนน้ำไม่ได้ผลที่สุดเอฟเฟกต์ที่เดินบนน้ำไม่ได้ เราจริงมันต้องเดินบนน้ำได้ไม่ใช่หรอ แอดแก้หน่อยให้มันเดินบนน้ำได้ เนี่ยม่อนเดี๋ยวเราซื้อให้เลยเนี่ย นี่นะซิปโก้คาตานะ ซื้อสำเร็จ เนี่ยที่เราไม่ได้
ทำไมกีบอกดอมให้ไม่ได้วะตอเหลจัด
ก ดใช้กดใช้ skill Z กดใช้ skill Z skill Z มันจะเหมือนกับ ปล่อยแบบเหมือนกับปานยันทาขวาแบบ โค้งขวาแล้วก็โค้งซ้ายแล้วก็แบบตรงอ่ะ แล้ว skill X อ่ะมันจะเหมือนกับเซเบอร์เลย นี่เห็นไหม มอนด้านหน้าตายเรียบ ส่วนของอาวุธที่ผมได้มาเลย <laughs> ราคา10 ล้านโคตรแพง เคียว ยมทูต เคียวที่เหมือนกับเคียวของแอดมินในวันใน 2P นะ ถ้าตีก็ มันเพลียไปหน่อยนะ พอเรา dash มันก็จะแบบเหมือนกับไอเนี้ย พอเรา dash ปุ๊บมันก็ไปเอาแบบ เหมือนหักมืออะ skill Z ก็จะเหมือนสามดาวเลยคอยดูนะ มันออกหน่อย ระวังนะ ระวัง skill Z มันก็จะเหมือนกันแต่ว่าสองอัน ส่วน skill S จะเป็นแบบเหมือนวงกลมอ่ะ ขอไปที่สูงแล้วก็ใช้ดู เหมือน gravity ยังไงไม่รู้ แต่ damage แรงนะ ฟันทีเดียวตายไหมวะฟันทีเดียวตายไหมถ้าไม่ตายได้ฮาเลยนะ โอเคตาย เอื้อไอ้มอน เออช่วยเถอะ ไปดูผลกันเลยดีกว่า ผลมันจะมีผลอะไรบ้างวะ มันจะมีผลสั้น ผลไฟใช่ปะมีผลไฟไหมมีผลนี้ มีผลน้ำแข็ง มีผลได้ มีผลอะไรอีกวะ ผมจำไม่ได้แล้วอ่ะทุกคนก็ไปขอแอดมินเอานะ
จะโปะไปแล้วอย่างนี้
ฮะ นั่นไหน อันนี้ก็จะเป็นดิสผมนะครับ
นี่
โอเคมันก็
ไม่มีตังค์ซื้อผลครับ
แหละ ถ้าคุณอยากให้ผมซื้อของให้ก็ว่ามาได้เลย อันนี้ราคา10 ล้านอะ โอเค ก็ฝากคลิปกันไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย